ชาวเน็ตจวกยับพ่อโหดอัดคลิปทุ่มพัดลมใส่หน้าลูกหวังเรียกยอดไลค์ติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับคุณสุภัสรา
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่า ว
<laughs> มาเจอกันแบบนี้นะครับความสนุกสนานแล้วก็เรื่องราวสาระของข่าวต่างๆก็มีให้ได้ติดตาม
ใช่ค่ะ
อย่าลืม
อืม
ส่งข้อความผ่านทางช่องทาง Line
พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาข่าวไหนดูแล้วอยากแสดงความคิดเห็นเชิญเลยค่ะ
อืม ครับอ่ะมาที่เรื่องนี้นะครับโอ้โหดูแล้วเนี่ยตกอกตกใจจริงๆ
อ๋อ
คุณเคยได้ยินคำว่าพ่อบุญทุ่มไหม
อุ้ยเคยแต่คำความหมายนั้นคือการให้เงินให้ทอง
ใช่ไหมแต่เนี่ยทุ่มจริงๆครับ
อ๋อ อ๋อ
พ่อคนหนึ่งครับเขาใช้ความรุนแรงทุ่มพัดลมใส่ลูก
อุ้ย
คำถามเกิดขึ้นมันเกินไปมันเกินไปไหมครับ
มึงอยู่กันนิ่งๆไม่เป็นใช่ไหมมึงเอาอีกไหม เป็นเด็กไอ อยากให้รู้มันจะได้รู้ว่ากูเป็นยังไง กูจะถ่ายรูปให้แม่มึงดู ดูดิว่าแม่งยังไง นี่
เด็กอะ
ค่ะ
ได้แต่ยืนนิ่งอะ
อยู่ในมุมขออนุญาตเบลอคุณผู้ชมเอาไหนไหนเด็กเราเบลอไว้
โอ้ นั่นไงครับเขากลัวนะครับ
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะขว้างไม่โดนแต่เนี้ยพฤติกรรมเหล่านี้มันเป็นพฤติกรรมรุนแรงครับ
นี่ เด็กเขาตกใจ
มันส่งผลต่อจิตใจแน่ๆครับ
ค่ะ
คือตัวเป็นพ่อเนี่ยนะครับคุณพ่อเนี่ยเขาตั้งกล้องถ่ายตัวเองเอาไว้ด้วยแล้วก็ทำพฤติกรรมรุนแรงต่อหน้าลูกสองคนเพื่ออะไรให้ลูกเนี่ยเลิกทะเลาะกัน
อ๋อ
ทั้งจับพัดลมทุ่มลงไปหลายครั้งหยิบตะกร้าปาใส่และที่สำคัญพูดจาหยาบคายด้วย
ค่ะ
ตะคอกใส่เด็กครับ
ค่ะ
คือเด็กเขาหยุดแล้ว
อ๋อ
เลิกทะเลาะกันแล้วอย่างที่เห็นก็ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นน่ะแต่ตัวคนเป็นพ่อยังไม่หยุดอาละวาดครับ
ค่ะ
คลิปนี้นะครับ เจ บอย วี พลัส เนี่ยเอามาแชร์เอาไว้ในแฟนเพจของเขาแล้วก็มีข้อความด้วยว่า จะด้วยสาเหตุใดก็ไม่ควรทำพฤติกรรมเช่นนี้ต่อหน้าเด็กขอให้หยุดการใช้ความรุนแรงในครอบครัวไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามครับ
อ๋อแม้ว่าจะไม่ได้ตบตีเด็กแต่นี่ก็คือความรุนแรงชนิดหนึ่งในครอบครัวนะ
ใช่
หลังจากคลิปนี้
สวัสดีครับ
ถูกแชร์ออกไปโอ้โหโซเชียลวิจารณ์ยับค่ะ
คลิปนี้ผมจะมาโพสต์
โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อ
ขอโทษ
อืม
ทีนี้ค่ะเขาก็ต้องออกมาขอโทษสังคม
เพื่อนๆชาว TikTok นะครับแล้วก็ สื่อต่างๆ
อืม
เนื่องจากคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยคือมองถูกมองว่ามันเป็นการใช้ความรุนแรงกับลูกอะนะคะ
นะครับ ที่เมื่อวานผมได้โพสต์คลิป
นั่นไง
ที่เป็นความรุนแรงนะครับที
ผู้เป็นพ่อบอกว่าเอามา
่
มาฟังกันหน่อยที่ทำคลิปเป็นการแสดง
ความ
อืม
อ่าไม่ได้ทำร้ายลูกทำไปเพราะอยากดัง
เอา
ครอบครัวยากจนเอาว่าอย่างนั้นนะเอาเอาไปฟังเสียงเขาละกันค่ะ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาโพสต์ขอโทษ เพื่อนๆชาว TikTok นะครับ แล้วก็สื่อต่างๆนะครับ ที่เมื่อวานผมได้โพสต์คลิป ที่เป็นความรุนแรงนะครับ ที่ขว้างพัดลม ที่ดุด่าลูกจริงๆแล้ว เป็น ผมจะอธิบายว่าเป็นการแสดงจริงๆนะครับ แต่อาจจะทำแบบ ผิดไปหน่อยคือว่าเป็นความรุนแรงนะครับ แต่ไม่ได้ทำร้ายลูกนะครับ นี่เต็มยืนให้ให้ให้สื่อดูนี่นะครับ ไม่ได้มีการทำร้ายลูกจริงๆ เพราะลูกไม่มีร่องรอยอะไรเลย
เอาล่ะ อ้าวถ้าจะบอกว่าเป็นการแสดงจริงก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่เรื่องของเรื่องเนี่ย
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาโพสต์
คุณไปทำความรุนแรงต่อหน้าลูกบางทีเด็กอ่ะเขายังคิดไม่ถึงหรอก
ขอโทษ เพื่อนๆชาว TikTok นะครับแล้วก็
แยกไม่ได้นะ
เขายังแยกแยะไม่ได้ไง
เออ
แต่ฝากขอโทษมาแบบนี้แล้วก็หวังว่าจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกนะครับ
ค่ะเอาทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกค่ะ
อืม
ที่จังหวัดฉะเชิงเทราคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านบ้านหลังหนึ่งเจ้าของบ้านรู้ตัวเอาตามหาสิครับปิดบ้านหมดเลยแล้วก็ตามหาว่าเจ้าคนร้ายเนี่ยไปซ่อนอยู่ตรงไหนปรากฏไปซ่อนอยู่ที่ห้องใต้ประตูเรียกก็ไม่ออกมาทำยังไงถึงออกมาไปดูคลิปค่ะ
อืม
นี่ไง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 
โอ้โห ตกใจสิครับถ้าเห็นอย่างเงี้ยนึกว่าผี
โอ้ยแต่เป็นคน
โอ้โห
เรียกให้ออกมาก็ไม่ออก
แล้ว แล้วคุยรู้เรื่องที่ไหนแล้วนะ
ไม่รู้เรื่องเนี่ยสิคะ
ครับ
ก็คือตอนแรกเนี่ยเนี่ยตอนนี้เรียกให้ออกมา
เออ
ไม่ออกก็ต้องพังเข้าไปค่ะ
นั่นไง เออ
นี่เป็นเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านพยายามเนี่ยจะเอาตัวคนร้ายที่บุกเข้ามาในบ้านแล้วหนีเข้าไปซ่อนตัวที่ห้องใต้บันไดเนี่ย
เออ
ตะโกนให้ออกมาไม่ออกก็ต้องพังประตูเข้าไปลักษณะใช้จอบนะคะกระแทกประตูจนพังเลย
ครับ อุ้ย นี่
แล้วไปเจอเนี่ยนั่งอยู่ในห้องอ่ะเป็นสาวประเภทสองผมยาวๆอายุน่าจะประมาณ
ครับ อืม
สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
เออ
เนื้อตัวมอมแมมนะคะ
เออเออเออ
แต่จะเห็นว่าพูดไม่รู้เรื่องนะโบกไม้โบกมือเนี่ยนะคะลักษณะท่าทางหวาดกลัว
ใช่ อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งค่ะที่หนองจอกบางปะกงฉะเชิงเทราค่ะ
ต่อมาครับตำรวจสภ.บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็เข้าไปช่วยระงับเหตุนะครับอย่างแรกเลยคุณตำรวจเนี่ยพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อม
อืม
ให้สงบสติอารมณ์ก่อน
นี่ที่นี่
ไม่ใช่เฉพาะแค่คนนี้นะฝั่งเจ้าบ้านเขาก็ด้วย
อ๋อ
ก็คือให้ทุกฝ่ายเนี่ยสงบสติอารมณ์ค่อยๆพูดค่อยๆเจรจา
ค่ะ
ตำรวจมาแล้วจ้า จนสุดท้ายนะครับสาวประเภทสองรายนี้ยอมให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวก็ยอมเดินออกมาจากห้องใต้บันไดแบบนี้เห็นไหมก่อนที่จะนำตัวคนเนี้ยไปสอบสวนที่โรงพักครับอ้าวไปถามเจ้าของบ้านนะครับนายไพโรจน์พนารินนะครับอายุสามสิบแปดปีคนนี้เขาบอกว่าขณะนอนอยู่ในห้องกับภรรยาจู่ๆไฟในบ้านมันก็ดับโดยไม่ทราบสาเหตุก็คาดว่าคนร้ายเนี่ยงัดประตูหลังบ้านเข้ามาแต่ยังโชคดีมีคนเห็นก็เลยส่องไฟมาดูคนร้ายเนี่ยตกใจไงตกใจก็เลยสับคัดเอาแล้วก็ไปหลบอยู่ใต้ถุนบ้านอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงทางไอ้ห้องใต้บันไดตรงนั้นนะครับตัวเจ้าของบ้านเลยโทรตามหาคนที่รู้จักให้มาช่วยล้อมบ้านไว้ก่อนแล้วสุดท้ายโทรไปแจ้งความแจ้งตำรวจให้มาช่วยจับนะครับคุณสุภัสราครับ
อ๋อ อ่าแล้วก็มาเจอว่าคนร้ายเนี่ยไปซ่อนอยู่ห้องใต้บันไดเรียกก็ไม่ออกก็ต้องพังประตูเข้าไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปนะคะแต่ทีนี้เจ้าของบ้านบอกว่าพอเห็นสภาพคนร้ายแล้ว
อืม ครับ อืม
ลักษณะก็คือพูดจาไม่รู้เรื่อง
เออ
เจ้าของบ้านเลยบอกอ่ะไม่เป็นไรไม่เอาเรื่องแล้วกันนะคะส่วนตำรวจควบคุมตัวคนร้ายไปสอบสวนดำเนินคดีต่อเบื้องต้นก็ยังพูดไม่รู้เรื่องอยู่ดีและยังไม่รู้ชื่อรู้ที่อยู่เป็นใครมาจากไหน
เออ เออ อืม อ่ะ อืม
และถามคนแถวนั้นแถวบ้านทั้งหมดนะคะรู้จักไหมคนนั้น
เออเออ เออ
ก็ยังไม่มีใครรู้จักพอดีอยู่ดีอ๋อสรุปไม่รู้
นี่นี่ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะให้ได้สติก่อนนะแล้วก็ต้องตรวจด้วยว่ามีสารเสพติดอยู่ในตัวหรือเปล่านะครับ
ค่ะ อ่าแต่เบื้องต้นข้อหาเป็นแบบนี้นะคะเมาแล้วประพฤติตนวุ่นวายค่ะ
อืมอ่ะคุณผู้ชมครับคนรักสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรักหมา
อืม
ดูแล้วสะเทือนใจจริงๆมีเรื่องครับคุณผู้ชมครับมีหนุ่มคนหนึ่งนะครับทำทีเหมือนว่ารักสุนัขมากอยากได้สุนัขไปเลี้ยงไปขอสุนัขมาเลี้ยง
โอ้ย ค่ะ อืม อ่าค่ะค่ะ
สุดท้ายไปทำทารุณกรรมกับสัตว์จนสัตว์มันเสียชีวิตแล้วส่งคลิปมาให้เจ้าของน่ะดูครับ
โอ้ย อ้าย
โอ้ยมันเป็นภาพที่สะเทือนใจจริงๆนะ
คุณ ไม่กล้าดูเลยอะ
อ่ะคุณผู้ชมครับในภาพเนี่ยสองหนุ่มสาวเป็นสามีภรรยากันก็คือเป็นวัยรุ่นนะคุณผู้ชมอายุแค่สิบเจ็ดก่อเหตุนำลูกสุนัขมาฆ่าก็ฟาดกับพื้นอย่างที่เห็นนะฮะเหตุเกิดในพื้นที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีทางเพจมูลนิธิ Watchdog Thailand ครับออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่ามีอาสาสมัครหาบ้านให้กับลูกสุนัขจรจัดในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเข้ามาร้องเรียนว่า มีหนุ่มอายุสิบเจ็ดปี มาขอรับลูกสุนัขไปอุปการะนี่แหละครับโดยหลังจากส่งลูกสุนัขให้พยายามติดต่อขอความคืบหน้าในการเลี้ยงดูก็อยากจะรู้ว่ามันอยู่ดีไหม
อ่าค่ะ
แต่อีกฝ่ายกลับส่งคลิปที่จับลูกสุนัขฟาดกับพื้นจนตายส่งกลับมา
เอา
แล้วมีข้อความบอกว่าลูกหมาของคุณตายแล้ว แล้วก็บล็อกช่องทางติดต่อใน Facebook โทรไปก็ไม่รับคุณสุภัสราครับ
และตอนที่ไปรับมานี่รับมาจากอาสาของมูลนิธิ
อืม
อาสาบอกว่าเสียใจนะไม่คิดว่าจะมาเจอคนสภาพจิตแบบนี้ค่ะ
เออ อาสาเขาก็เสียใจตรงที่ว่าส่งลูกสุนัขไปตายเอาพูดง่ายๆอ่ะ
ใช่ เอออ่ะ
มันเป็นแบบเหมือนแผลในใจเขาเลยอ่ะ
ใช่ค่ะอาสาสมัครเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห เนี่ยมันมันทรมานมากอะนะคะ
อืม
มูลนิธิ Watchdog ก็เลยประสานตำรวจค่ะไปช่วยจับกลุ่มตัวทั้งสองคนและตำรวจก็ไปสืบและวางแผนล่อซื้อสุนัขกับสองผัวเมียรายนี้
อืม อ้าวนี่ไง
นัดกันที่ปั๊มค่ะ
เออ
จับได้นะเอาไปสอบปากคำสามีเขาก็รับสารภาพแหละต้องจำนนต่อหลักฐานค่ะบอกว่าก่อเหตุจริงแล้วทำมาแล้วหลายครั้ง
เออ เออ โอ้โฮ หลายครั้ง
ถามว่าทำทำไมเมียสั่ง
ฮะ
ว่าอย่างนั้นเมียสั่ง
เออ
เอาแล้วฝ่ายชายก็อ้างอีกว่าลูกสุนัขที่จับฟาดพื้นตายเนี่ยก็เพราะทะเลาะกับแฟนเป็นการระบายอารมณ์ก็เลยฟาดมันตายกับพื้นเนี่ยค่ะ
อ้าว โอ้โฮ อ้าว
โอ้ตายแล้วอ่ะแล้วบอกด้วยนะลูกสุนัขตัวนั้นตายที่กอตายก่อนหน้านี้เขาบอกว่าแฟนเอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียก็เลยเป็นเรื่องใหญ่โต
โอ้โฮ บางทีต้องไปเช็กถึงสภาพจิตใจนะ
อืม
ว่าปกติอยู่หรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับผู้ก่อเหตุก็พาเจ้าหน้าที่ไปดูซากสุนัขที่ฝังเอาไว้บ้าง โยนทิ้งเอาไว้บ้าง อยู่แถวป่าข้างทาง โอ้ น่าสงสารน่ะ
อ๋อค่ะ
คุณเชื่อไหม เจอกี่ศพรู้ไหม สุนัขอะ
ยังไงฮะ
สิบสี่ ตัว
โอ้ตายแล้ว
โอ้โฮ เห็นแล้วแบบส่ายหัวเลยอะ
สงสาร
คือไม่คิด ไม่ ไม่คิดจริงๆว่าจะมาเจออะไรแบบเนี้ย
สิบสี่ตัว
เออ อะ เนี่ยครับ ก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดการต่อนะครับ
อืม
เพราะว่ามันก็มีเรื่องของกฎหมายที่เอาไว้ดูแลสุนัขเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ทารุณกรรมสัตว์นะคะ
ใช่ครับ อ่ะ คุณผู้ชมครับ ช่วงหน้าไปดูพิธีในการบวงสรวงภาพยนตร์กันหน่อย
ค่ะ
แล้วยังไงรู้ไหมเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
ยังไงคะ
โอ้โห มาลุมมาล้อม มาลุมมาล้อมเลย
อ่า
เอ๊ะ แล้วสรุปเนี่ยจบลงแบบไหน อ้าวเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆ
ค่ะ
ได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว เอาละครับ คุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิม เดี๋ยวจะขึ้นสดๆ หน้าจอตรงนี้นี่แหละครับ
ค่ะ
ถามคุณผู้ชม ถามคุณสุภัสราแบบนี้เคยดูหนังเรื่องอวตารไหม
อ่ะว่าไงคะ เคยค่ะที่ตัวเป็นสีฟ้าฟ้าเคยดู
เออเขาเตรียมสร้างภาคสองแล้วนะ ของทางฝรั่งเขาอะ
เออเออเออ
แต่ของไทยก็มีเหมือนกัน
มีเอ๊ยยังไง
เรื่องนี้เลย นาคาอวตาร แล้วเขาทำพิธีบวงสรวงภาพยนตร์แห่งศรัทธาเรื่องนี้แล้วด้วย
เอ๊ะ อู้น่าสนใจ
น่าสนใจ เพราะมีเรื่องของความเชื่ออยู่ในงานนี้ด้วยครับ
โอ้ค่ะค่ะ
โอ้โห นี่นี่นี่มาลุมล้อมงี้เลยนะ
ยังไงยังไงคะเนี่ย
แล้วคนตรงกลางน่ะ คนตรงกลางน่ะใคร
ใครคะ
ชื่อว่าแม่น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ ชาวบ้านเขาเรียกกันแบบนี้
อ่า
เป็นศิลปินพื้นบ้านกันตรึมที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
คือระหว่างที่แสดงน่ะ แม่น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์มีอาการแบบนี้ แล้วก็พูดเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้
อืม
ผมบอกตรงผมฟังไม่รู้เรื่องแต่เรื่องของเรื่องนางรำนักแสดงที่เขาแต่งชุดกันมาเนี่ย โอ้โหมาลายล้อมรายล้อมแบบนี้เลยครับ
โอ้
เขาบอกว่านี่คือพิธีบวงสรวงภาพยนตร์แห่งศรัทธาเรื่องนาคาอวตารที่วัดจำปาสะเอิงอำเภอท่าตูมนะครับ
เอาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะพอแม่น้ำผึ้งพูดจาแปลกๆไปบรรดานางรำก็มารุมล้อมเธอแล้วก็โอบกอดด้วย
อืม
คนในพิธีแปลกใจสิคะเห็นไหมนั่งนิ่งไปเลย
นั่นไง
ฮือฮาเลยเชื่อว่าอ่ะเชื่อนะเป็นองค์เทพลงมาประทับแม่น้ำผึ้งค่ะ
โอ้ คือ คนที่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้เขาก็จะฮือฮากันแหละถูกไหม
อ๋ออ๋อ
เรื่องของพญานาคเอาจริงๆนะไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่นะ
อ๋อ ไม่นะไม่
ใช่ไหมล่ะเอาเหตุการณ์เป็นอย่างนี้อยู่สักพักครับ
ไม่ ค่ะ
แล้วพอแบบว่าจบพิธี จบพิธีทุกอย่างก็เข้าสู่ภาวะปกติก็สงบลง
อ๋อ The show must go on
นี่นี่นี่คุณดูเนี่ยพิธีเขาก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
คือพอพิธีเนี่ยดำเนินไปตามปกติแล้วนะจนกระทั่งเสร็จสิ้นพิธีเนี่ยพระครูประหลัดสุทธิเมธีปิยศรีโลหลวงปู่ครูบาน้อย
ค่ะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดจำปาสะเอิงนั่นแหละก็ให้โอวาท
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้พรแด่ผู้ที่มาเข้าร่วมงานในพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ครับ
หลังจากพิธีบวงสรวงเสร็จมีพิธีจุดธูปเสี่ยงทาย
เออ
เออ <laughs> หลังจากธูปหมดไปเท่านั้นแหละค่ะ
นี่แหละ อ่ะฮะ
คนที่มาร่วมงานไหนขอดูหน่อยธูปเสี่ยงทายปรากฏอะไรบ้างขึ้นมาหรือเปล่านะ
เออ เออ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 
เอออ่ะ
มีไหมมีไหม
มีไหมคะ
อ่าไม่มีไม่เป็นไร
อ่า
<laughs> สงสัยเนาะสงสัยนะเอ๊ะเอ๊ะคุณชนะคุยกับใคร
<laughs> สงสัยนะ <laughs>
<laughs> คุยกับ
เอาเป็นว่าไม่มี
คุยกับโปรดิวเซอร์ข้างในบอกเขาบอกไม่มีไม่มีคุณชนะรีบไปเลยรีบไปเลย
คุณ เสียดายเลยอ่ะ
<laughs> เสียดายเสียดายเอาใครไปงานนี้ก็ว่ากันไปคงจะรู้แหละเนาะ
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับดูความน่ารักของเด็กๆกันบ้าง
ดีค่ะ
ติดตามกันเลยครับในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สะบัดข่าวเด็ก
เด็กๆเนี่ยเขาทำอะไรก็ด้วยความไร้เดียงสา
ไม่รู
ไม่รู้ไม่รู้เอาลองดูซิว่าเขาไม่รู้ว่าว่าเอ๊ะหิวหรือว่าตั้งใจชวนใครมากินเลยทำให้เกิดอาการพิศวงแบบนี้ครับ
้ เออ ค่ะ
เออเออเออหนู หิวน้ำ ก็ไปกินมันมีที่อีกที่หนึ่งที่จัดเอาไว้
ขอคุณพ่อคุณแม่ก็ได้
ส่วนตรงเนี้ย
<laughs>
มันมันไม่ใช่ของคนหนูเอ้ย ไปเล่นกินสเกียงเลย
ดีนะยังกินไปนิดเดียว ไม่นั่งกินจนหมดนะเนาะ
เออ เออแล้วเนี่ยคือหนูคือหนูข่าวไว้บอกว่าก็ปู่ชวนกินนี่ผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะ
โอ้ย เออ
เออ
มีคนมาชวนกินหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เป็นคุณปู่หรือเปล่า
แต่เขาว่าอย่างนี้นะเอาโบราณเขาเชื่อนะเด็กๆที่ยังไม่ประสีประสาเนี่ยเขาจะเห็นวิญญาณโดยที่เราเองก็ไม่รู้ไม่เห็นด้วย
อ่า ค่ะ เออลักษณะคล้ายๆให้เด็กไปจับลอตเตอรี่นั่นแหละ
อารมณ์อย่างเงี้ยเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วก็บอกกับผู้ใหญ่ว่าอ่ะก็ปู่ให้กินถามว่าปู่อยู่ไหนนี่
เออ ว่า อยู่นอนอยู่นี่ข้างในนี่
เออ แล้วผู้ใหญ่จะอยู่เหรอ
ฮือสิคะ
<laughs> วิ่งสิ
เออเอารออะไรแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไร
เออ อืม
ชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อเท่านั้นเองนะคะถ้าเผลอไผลทำอะไรไปไม่เป็นไรนะจ๊ะหนูนะจ๊ะ
เออ อืม บอกกล่าวกันได้นะ
ค่ะเอาทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูน้องคนนี้กันหน่อยนะคะ แก้บนอะไรหรือเปล่า
ฮะ
แต่เต้นแรงมากเลยเต้นหน้าศาลค่ะไปดูค่ะ
เหรอ โอ้โห
หนูจ๋า
หนู เต้นตรงไหนก็ได้แต่มันเต้นตรงเนี้ยมันชวนให้คิดซะเหลือเกิน
หนูไปบนอะไรไว้ลูกหนูไปบนอะไรไว้กับศาลที่บ้านเนาะ เต้นแก้บนหรือเปล่าวะ
นั่นน่ะสิ
โอ้
โอ้โหแล้วเต้นยับเลย โอ้โหองค์เทพท่านก็คงจะประทานพรให้ซะละมั้ง
Okay.
หรือว่าอยากกินส้ม
เออไปขอก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนทำไมเด็กเดี๋ยวนี้ชอบไปกินของเซ่นไหว้
สองแล้วนะสองข่าวเลยนะคุณนะ
เออเอาสองสองคลิปสองข่าวแล้วนะ
เออ
ที่ให้ดูเด็กไปกินเครื่องเซ่นไหว้เนี่ย
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เอาแต่ดูขำๆ คนถ่ายก็คงเป็นผู้ปกครองนั่นแหละ
ใช่เลยค่ะ
ใช่ไหมก็ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
อืม ไม่เป็นไรหรอกจริงๆนะอ่ะเขาน่ารักดี
อืม ครับอ่ะ ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะครับจาก TikTok นะฮะที่ใช้ชื่อว่าอันดาอินเตอร์หนึ่ง
ค่ะ อันดาอินเตอร์
อ้าวไปดู แก๊งนี้กันหน่อยเยาวรุ่นแก๊งนี้โอ้โหเขาบอกว่าเตะฟุตบอลกันมันมาก
อืม อู้เหรอ
เตะไปเตะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ค่ะ
อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตึ๊ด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 
ตามลูกตามลูกตามลูก passing passing
เออเออเอาเอาเอาส่งมาส่งมา
เออ เออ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 
แหมไม่ทันอีกแล้วอุ้ย
เอ อมงเหรอคะ
นี่ไงเขา
โยนมาให้มงเหรอ
เขาถึงบอกไง
ว่า
เล่นฟุตบอลใช้แรงอย่างเดียวไม่ได้
อ่า
ให้ใช้หัวด้วย
นี่ไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs> ใช้ นี่ใช้หัวของจริง
ไม่ใช่หมายถึงให้ใช้สมองแต่ดิฉันแอบสงสัยคุณเป็นลูกสูตรหรือเปล่า
เออ ครับ เออเป็นลูกสูตรไง
โยนมาให้มงไง
เนี่ยเข้าหัวเป๊ะ
เออ นี่
สุดท้ายเป็นไงอุ้ยหัวเป็นรอยเลย
<laughs> โอ้ยแต่น่ารักดีนะ
เออเนี่ย
แต่น้องแต่น้องดีมากน้องไม่ร้องไห้เลยนะ
นี่แข็งแกร่งแล้วคุณสุภัสราดูนะตอนที่เป็นรอยอุ้ย
เออ อุ้ย
นึกว่านึกว่าเป่าบุญจิน <laughs> มีรอยอยู่ตรงหัว
แต่ไม่ใช่พระจันทร์เสี้ยวนะ
ไม่ใช่
อันนี้พระจันทร์เต็มดวงเลยค่ะ
เต็มเต็มใบ
อ้าวขอบคุณด้วยนะคะคลิปนี้น่ารักมากจากกุ๊กไก่ไอจากติ๊กตักค่ะ
ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของคุณพ่อบ้านใจกล้าคนหนึ่งครับโอ้โหเมื่อเห็นเงินในกระเป๋าแฟนสุดท้าย
ยังไง
สุดท้ายเขาจะ ได้เงินนี้ไปหรือไม
อ่า นี่
นี่ไงนี่ไง
่
เดี๋ยวมาตามลุ้นกันต่อแบบชัดๆได้
คู่สะบัดข่าว
คู่สะบัดข่าว ทุกวันนี้นะผมว่านะคุณสามีเนี่ยทำอะไรก็อยู่ยากไปหมดแล้ว
ระวัง ระวัง
ต้องระวังไง
ตาวิเศษ
ไม่ไม่ใช่แค่ระวังคุณเมียอย่างเดียวนะระวังเนี่ยกล้องวงจรปิดครับ
Game over
นี่ไง นี่ ไม่ต้องรอให้เมียจับได้
เกม ไม่ต้องอ่ะไม่ต้อง
นี่ เห็นไหมอ่ะจะไปซักผ้าจะไปซักผ้าเอ๊ะเห็นตังค์เก็บค่าซักผ้าหน่อยดีไหมเออหยิบเงินเมียมาแล้ว
เออ สักร้อยสองร้อยเนาะ
อุ้ยตายแล้วมีกล้องวงจรปิด คืนแล้วยังไงต่อเพื่อไม่ให้ผู้เสียหายโกรธ
มา มาซะดีๆ
ขอโทษจ้ะ
<laughs>
<laughs> อภิวันทาธนามิ
นี่กล้องวงจรปิดกลายเป็นตัวแทนเมียแล้วเหรอคะ
เออ นั่นแหละครับยกมือไหว้กล้องวงจรปิดเฉยเลย
เออกะจะให้สื่อสารไปถึงเมียเลยว่าสิ่งที่ทำไปเมื่อกี้ขอโทษนะครับ
นั่นไง ขอโทษอารมณ์ชั่ววูบ
รู้เท่าไม่ถึงการ เออ
<laughs> อารมณ์ชั่ววูบอารมณ์ชั่ววูบ
เอาหยอกหยอก
คร
เขาก็รักกันแหละ
ับขอบคุณคลิปนี้นะจาก
ค่ะ
TikTok ที่มีชื่อว่าพี่พงษ์บีทีครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ
หมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ